นี่ขอพูดประเด็นนี้หน่อย
เอาละฮะ
คุณเจนสุดาปานโตที่กำลังจะแต่งงานนะคะตอนนี้เขาได้เลิกแล้ว
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ ค่ะ
เลิกเนี่ยก็คือเดือนมกราคมค่ะ
เมื่อไหร่
ปีหน้าเลย
คือปีหน้า
ใช่ก็คือตอนนี้เนี่ยมีการตระเวนดูสถานที่นะ แล้วอยากที่จะจัดแบบอาจจะเป็นภาคเหนือหรือไม่ก็ภาคใต้ เพราะว่าอยากที่จะจัดงานแบบบรรยากาศดีๆ outdoor แบบสบายๆ แต่ว่ายังไม่ลงตัวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีพิธีเนี่ยอาจจะหลายพิธีหน่อย เพราะว่าคุณพอเนี่ยเป็นคาทอลิก ก็เลยจะต้องมีพิธีที่ต้องเข้าโบสถ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมรายชื่อแขก แล้วก็เรื่องขบวนแห่ ซึ่งคุณเจนสุดาเนี่ยก็อยากให้มีขบวนแห่ด้วย อยากที่จะแบบให้สนุกสนานแล้วก็แบบไทยใช่
แบบไทยใช่ไหมคะ
ส่วนชุดเจ้าสาวตอนนี้กำลังเลือกอยู่ แล้วก็ยังคิดไม่ตก เพราะว่าอาจจะต้องมีหลายชุด
อ่า
มันต้องมีหลายชุดอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เนี่ยต้องดูคือตอนนี้เนี่ยจัดได้ประมาณเตรียมงานได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันที่แน่ชัดเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เธอกลัวค่ะกลัวว่าจะจัดงานไม่ทัน
อืม กลัวอะไรอะไร
เตรียมงานไม่ทัน
อ๋อ
เรื่องนี้ว่าน่าตื่นเต้นแล้วแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่านี้คือจำได้ไหมคะว่าพี่เจนสุดาเขาเคยมาออกรายการของเรา
อ่า
เมื่อวันที่สอง ว่าวันที่สอง
สองไหนสองไหน
สองสองสอง
สอง
สองไหน
ใช่ไหมใช่
มีนาคม
หมอวังหมอ
ไหม
หมอวังที่
วังหมอวัง
เออหมอวังไง
ให้ให้หมอวังจับเวลาเก้าสิบวิดูดวง
เออ
แล้วหมอวังทำนายเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานไว้ด้วย
โอ้ จริง
มีภาพไหมล่ะ
แม่นมาก
ตอนแรกเขาไม่ได้อยากจะออกรายการนะเขาคือหมายถึงพี่พี่เจคนละออกคนละช่วงอะแต่
มีภาพไหม
ไม่
หมอวังดึงมา
ดึงมา
จับได้แล้ว
เออ
ไปดูดีกว่าย้ำหน่อยว่ารายการเรามัน work ขนาดไหน
อ่ะดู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 
อ่ะไปสิ
ไปดูไปดู
ตอนนี้เป็นช่วงของการดูแลใจซึ่งกันและกัน
อุ้ย
และมีเกณฑ์จะแต่งงานแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเตรียมขอแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
นี่เตรียมขอเตรียมขอ
ใช่
อ๋อนี่คืองานเงินมาเลยใช่ไหม
แล้วเตรียมขอแล้ว เตรียมขอแล้วเตรียมขอแล้ว
ใช่เตรียมขอแล้ว แต่งแน่นี่ไงอยู่ดูแลกันตลอดไปโอ้ย
อุ้ยดูแลกัน แล้วเหมือนแฟนเขาด้วยอ่ะแฟนเขามีหนวดหนวดด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอามีหนวด
อ่ะต่อต่อ
ถามถาม
แฟนเขามีหนวดอยากรู้อะไร
มีอยากรู้อะไรรู้อะไรถาม แต่ว่าช่วงนี้ต้องระวังนะอาจจะมีเรื่องความน้อยใจอะไรกันนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องคำพูด
อ๋อเหรอ
อ่า
ต้องระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องอารมณ์แต่ที่สุดแล้วผู้ชายเขายอมมาเนี่ยดูดิ
ยอม
โอ้ผู้ชายยอมมากเลยอ่ะ
ผู้ชายยอม
ใช่แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงนี่ต้องสงบสติอารมณ์นิดนึงนะบางที คำพูดอารมณ์ความหงุดหงิดแหละ
แล้วแล้วทำไมเราเรารออะไรทำไมมันนานอย่างนี้ไม่ประกาศสักทีเพราะอะไร
เออ
อ๋อ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เจนเขาควรจะบ้างแบบโบยบินละเรือน้อยคนออกจากฝั่งคนแต่งงานคนมีครอบครัวได้แหละ
อ่า
จริงๆเป็นช่วงเวลาของเขาแล้ว
หรอแล้วถ้าแต่งไปแล้วจะเป็นยังไงแต่งไปแล้วจะดีหรือไม่ดี
อ่า
ดูแลกันอุ้ย
โอ๊ยตายอยู่จนยังไม่ตายแค่แก่
อุ้ยยัง
รอพอลลี่กับเจน
เออ
โอ้อยู่ด้วยกันจนแก่เลยเห
ใช่นะ
ถูก
รอ
โอ้ย
ต้อง
เราต้องเลี้ยงนกด้วยอะดูดิ
ต้องเรียน
ไม่เลี้ยงเลี้ยง
และ
ใช่
หรอก
และทั้งคู่เนี่ยมีความมั่นใจในกันและกันไหม
ไหม ทั้งคู่มีความมั่นใจในกันและกันไหม
เจนมั่นใจในพอลลี่ไหม
มีความมั่นใจนะ
อ่า
น่ะปึ๊บ แน่นอนคือต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ท่องเที่ยวเป็นคู่รักท่องเที่ยว
เดี๋ยว
อ่า
รักกันเพราะการเดินทางรักกันเพราะการเที่ยว
เดี๋ยวคือ
อ่าถามเลยปีนี้แต่งไหม
ปีนี้เหรอ
ผมว่าไม่อ่ะ
อาจจะ
อาจจะ
อาจจะนั่นหมายความว่าอาจจะมีการเลื่อน
ไม่แล้วนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันทำไมมันกอดอีกคนแปลว่าแปลว่าอะไรเฮ้ยทำไมชอบหยุดที่แบบคำถามที่แบบไพ่อะไรแบบนี้แล้วเวลา
นี่นี่แปลว่าอะไรนี่ นี่แปลว่านี่แปลว่า
ผมขอถาม
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
มือที่สามหรือว่าอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรรอเวลา
ต้องระวังอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่พยายามจะเข้ามา
อ๋อ
อืม อ่า
อ๋อ เออแม่นเหมือนกันเนาะ
สุดท้ายก็ไม่มี
นะ
เอ
นะเออ
เออหมอวังนี่นะเหมือนพี่กุติเข้าไปทุกวันทุกวันจริงๆนะ
อ เออ แต่เดี๋ยวก่อนนะ
สีผม
เขาบอกว่าแต่งปีหน้าหรือแต่งปีนี้
เขาบอกว่าอาจจะ
เมื่อกี้บอกว่าปี
อาจจะ
มีเลื่อนนิดนึง
อาจจะมีการเลื่อนก็คือยังไม่ใช่ปีนี้
เ
อ๋
ใช
อ่
ออ
อ
เอื
ม
เราก็เลยสรุปว่าเขาหมายถึงปีหน้า
อแม่นเนาะ
ก็คือปีหน้
ใช่เพราะว่า
โอ้ดีนะทีมงานเรา
า
เออดี
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะมากเลยเออ
มกราเลยมกราเลย
อ่านขาดอ่านขาด
รายการเราเก่งกับการที่เออทำยังไงก็ได้ให้รายการเราดูเออมัน
อ่านขาดมาก
work เว้ย
ใช่ทำมันก็ได้ให้เราดู work เราดูแม่นที่สุดเออ
ถูกต้องครับผม
หมอวังเดี๋ยวเราเจอกัน
เลยเป็นมกรา
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้ว เอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไม ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆ
อ่ะ
อีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ